ทำมายังไง ที่จะ สามารถบูรณาการกันได้ อันที่สาม
นี่บ้าน
ก็อยู่เรื่องของ
นี่
แต่ละครู
ไปอยู่บ้านอีกที่
ขณะไป กลับแล้วก็เวลาอยู่
ลึกเข้าไปแทนแล้วนะ
นะครับอายุ 30 ปีนะครับ ความเอกในนามของเจ้าหน้าที่การศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะครับ มาแสดงความเสียใจกับครอบครัว ของท่านอาจารย์ แล้วขณะเดียวกันก็มาให้กำลังใจ นะครับกับ ครอบครัว ทั้งคุณพ่อคุณแม่นะครับและภรรยาและลูกซึ่งอายุได้9 เดือนนะครับ ผมได้ ทราบเรื่องดังกล่าวเนี่ยนะครับตั้งแต่ในช่วงของหลังการเกิดเหตุเล็กน้อยนะครับแล้วก็มีความรู้สึกตรงกันกับพวกเรานะครับว่า ได้ มันมีเคราะห์กรรมสำคัญความเศร้าสลดที่ซ้ำสองของครอบครัวนี้นะครับผมให้ทาง อาจารย์นิดกับอาจารย์ชิดช่วยตรวจสอบถึง สถานะความเป็นอยู่นะครับของครอบครัวนี้นะครับก็ได้ความรู้สึกที่ผมคิดว่า คงจะต้องดูแลให้กำลังใจเป็นพิเศษ ตรงนี้เองเนี่ยผมเลยอยากจะเรียนต่อหน้าท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายที่มีความห่วงใยในครอบครัวนี้นะครับว่าการช่วยเหลือทางราชการนั่นก็ว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าพวกเราคงคิดตรงกันว่ามีสิ่งใดที่จะช่วยเหลือดูแลครอบครัวนี้เนี่ย ทุกคนก็อยากจะทำกัน ผมได้เล่าเรื่องนี้ให้กับ เพื่อนผมในช่วงเช้าก่อนที่จะมานี่นะครับว่า เล่าให้ฟังเป็น คร่าวๆนะครับว่า เขามีความ ประสบเหตุอย่างไร มีความ ที่จะต้องช่วยเหลือ เดือดร้อนอย่างไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับเรื่องของหนี้สิน นะครับที่มีอยู่นะครับตลอดจนถึง ฐานะทางครอบครัว แล้วก็สภาพจิตใจร่างกายนะครับของ